สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวมาอัปเดตเดือนกรกฎาคมนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ ได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละหัวข้อเลยค่ะ วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ จะได้รับวงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกคน โดยจะต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มารูดซื้อสินค้าจากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ แต่ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ค่ะ โดยจะได้รับคนละ 200 ถึง 300 บาทตามเกณฑ์หลักที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินช่วยเหลือส่วนนี้ 300 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงกว่า 30,000 บาทต่อปี แต่ไม่เกิน 100,000 บาทจะได้รับเงิน 200 บาทต่อเดือนค่ะ ข้อ 2 นะคะ จะได้ค่าเดินทางโดยสารสาธารณะค่ะ ก็รวมไปทั้งรถเมล์รถไฟ รถไฟฟ้าและบขส.นะคะ ก็จะได้ส่วนนี้คนละ 500 บาทค่ะ ข้อ 3 นะคะ ก็จะได้ส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มค่ะ กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการโดยรัฐบาลจะแจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนนะคะ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนละ 45 บาทต่อ 3 เดือนค่ะ หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน 3 เดือนจะถูกตัดเงินส่วนนี้ออกไปค่ะ วันที่ 15 กรกฎาคม 2563 นะคะ เงินคืนภาษี 5% ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ก็หมายความว่าหากผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปรูดซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ร้านค้าก็จะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือนค่ะ คิดเป็นจำนวน 5% ของยอดที่ใช้จ่ายไปโดยเงินที่คืน ส่วนนี้นะคะ แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด 500 บาท ซึ่งจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายในวันที่ 15 มิถุนายน 2563 โดยจะจ่ายเป็นเงินเข้ากระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สามารถรูดออกมาเป็นเงินสดหรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่ร่วมโครงการได้นะคะ แต่ว่าเงินส่วนนี้สามารถนำไปใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ วันที่ 18 กรกฎาคม 2563 นะคะ ก็จะใช้ได้รับส่วนลดนะคะ ค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดคือเดือนละไม่เกิน 100 บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูล และโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรนะคะ ภายในวันที่ 18 กรกฎาคม โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ค่ะ ส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือนนะคะ โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดนั่นก็คือ 230 บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามาให้จ่ายเงินไปก่อนค่ะ เมื่อระบบทำการจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้าบัตรให้ 230 บาท ภายในวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 โดยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะต่อมาค่ะเป็นเงินพิเศษเข้าบัตรวันที่ 15 ของทุกเดือนนะคะเป็นเงินพิเศษผู้สูงอายุค่ะได้รายละ 50 บาทและ 100 บาทตามเกณฑ์รายได้ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการการช่วยเหลือนี้ไปถึงเดือนกันยายน 2563 นะคะโดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ 15 ของทุกเดือนโดยเงินส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้เช่นกันค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตสักหน่อยนะคะว่าเงินเยียวยาจากสถานการณ์โควิดนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาจากโครงการใดๆเลยของรัฐนะคะก็วันที่ 16 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมาทางครม.นะคะมีมติเห็นชอบกับการจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมให้กับอีก 4 กลุ่มนะคะค่ะหนึ่งในนั้นก็จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและกระทรวงการคลังนะคะดำเนินการโครงการช่วยเหลือเยียวยาและชดเชยการจ่ายเงินเยียวยาผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,000 บาทเป็นจำนวน 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมนะคะเป็นเงินทั้งหมด 3,000 บาทต่อคนค่ะแต่ทั้งนี้นะคะยังไม่มีการระบุวันที่จะโอนเงินเยียวยาให้นะคะก็จะต้องลุ้นเอาว่าภายในเดือนกรกฎาคมนะคะซึ่งเราจะได้เงินทั้งหมด 3,000 บาทเนี่ยวันไหนนะคะแล้วก็เดี๋ยวทางช่องนะคะจะมาอัปเดตให้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะที่จะได้เงิน 3,000 บาทค่ะก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะคะกด Subscribe ช่องไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆข่าวใหม่ๆที่จะมาอัปเดตกันค่ะจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะคะครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาอัปเดตนะคะฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ